ช่วงนี้ไปอัปเดตเรื่องของพยากรณ์อากาศกันแน่ เริ่มเย็นกันแล้วในช่วงเช้านะครับ หลายพื้นที่เป็นจังใดกัน สถานีอากาศวันนี้ครับคุณสกุลสาราจันทร์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณปิยพงศ์คุณวาลีและคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับในมาสอากาศครับเมื่อวานนี้ครับเมืองภาคอีสานบ่มีรายงานฝนตกครับ ส่วนภาพที่ตรวจเมฆและภาพที่ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมตอนเช้ามื้อนี้ จากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นครับกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ เกิดให้ภาพดาวเทียมตอนเช้านี้เมืองภาคอีสาน มีปกคลุมแค่เล็กน้อยครับ และภาพเรดาร์ตอนเช้านี้ บ่เห็นกลุ่มฝนในภาคอีสานครับ ส่วนพายุไต้ฝุ่นยินซิ่งครับตอนนี้ปกคลุมอยู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ ได้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วครับ และคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน และชายฝั่งประเทศเวียดนามในระยะต่อไปครับ ก็ขอให้ผู้จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวครับตรวจสอบสภาพอากาศของเราที่ทางไว้นำครับ ครับพยากรณ์อากาศเมืองภาคอีสานครับตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่น มีอากาศเย็นในตอนเช้าครับ อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18 ฮอด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดครับ 29 ฮอด 33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูครับช่วงนี้มีอากาศเย็นถึงหนาวครับอุณหภูมิต่ำสุด 11 ถึง 16 องศาเซลเซียสครับ เพื่อผู้ใดจะวางแผนท่องเที่ยวช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับ มื้อนี้ครับลมที่พัดปกคลุมภาคอีสานครับเป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วประมาณ 10 ฮอด 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับก็ฝากเตือนประชาชนครับให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้อยู่น้ำครับ และสามารถติดตามข้อมูลเติมครับจากสื่อสังคมออนไลน์สถานีชูกายเสียงแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมครับ ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ